This will hurt. Trust me. I'll be there quicker than you can blink. Then who dare face me?
ปีนเผามันเลยสู
เฮ้ยนี่มึงเอาเด็กอนุบาลหรือคนพิการมาแข่งวะกูนึกว่าเกณฑ์หมู
I'll be there quicker than you can blink. Won't be long now. I'll be there quicker than you can blink. I'll take your advice. Did no one tell you that it is unsafe to raise the wrath of a god? My might will shake the earth.
ซัดเต็มบาทาล่อซะมือ
The death of one is a tragedy.
ขนาดไม่ ยังต้อง
The death of all is just bonus points.
เฮ้ยกองหลังแม่งหลับชัวร์เลยรีบไปปิดรอยรั่วกันโดยด่วน
I see them yonder. I'll be there quicker than you can blink.
กองหน้าไอ้แดงพังแผงหลังไอ้เขียวซะยุ่ยเป็นทิชชู่เช็ดขี้แล้วมึง
I'll take your advice.
ตายแอดแลดสองเลย
I'll take your advice.
กองหน้าไอ้เขียวเลี้ยวหลบเตรียมจบสกอร์ไปรอสกัดกันด่วนจีมณีจ๋า
My might will shake the earth. I see them yonder. Fear? You don't know fear yet. Won't be long now.
โอ้โหยิงอย่างกับโรนัลโดอนาคตดาวซันโวนี่คงอยู่ไม่ไกลอ่ะ
Quicker than you can blink. My might will shake the earth.
ปีนเผามันเลยสู
I've had enough of your insolence! Who dare face me?
เข้าปะทะตรงนี้
เฮ้ยกองหลังแม่งหลับชัวร์เลยรีบไปปิดรอยรั่วกันโดยด่วน
See them yonder.
โว้ยยิงไม่หยุดแบบนี้เห็นทีต้องเพิ่มอัดฉีด
My might will shake the earth.
Won't be long now.
สุดยอดกล้วยทอดสอง
Did no one tell you that it is unsafe to raise the wrath of a god?
ฝีมืออย่างเทพอวตารอย่างหรูไม่ต้องบอกก็รู้ ว่าเทพทรูมาเอง เต็มบาทตาโคตรโหดเลยแค่
The god one is a tragedy.
ขนาดเป เล่ยังต้องกดไลค์สงสัยแม่งมีอ องรี เป็นไอดอล
The death of all is just bonus points. Won't be long now. Be afraid. Be very afraid.
โอ้โหยิงอย่างกับโรนัลโดอนาคตดาวซัลโวนี่คงไม่ไกลเทพอวตารอย่าง หรูไม่ต้องบอกก็
My might will shake the air.
รู้ว่าเทพทรูมาเอง
You don't know fear yet. I see them yonder. Be afraid. Be very afraid. Won't be long now. Fear? You don't know fear yet. I see them yonder. Enough of your insolence!
โอ้ยยิงไม่หยุดแบบนี้เห็นทีต้องครอบอัดฝีมืออย่างเทพเฮ้ยนี่มึงเอาเด็กอนุบาลหรือคนพิการมาแข่งวะคุณนึกว่าเกณฑ์หมูไว้ใจคอพี่นี่ไม่คิดแบ่งคนอื่นยิงมากนะฮะสองถุง
แต่จีออนปานนี่ไปขี่ข้อกันมาโลด
ระดับกูนี่เบคแฮมยังโอ้โหโดยังเขาร่มแบบกระจกไหนมีอองรีเป็นไอดอล
I'll take your advice. I'll be there quicker than you can blink. My
เฮ้ยกอง หลังแม่งหลับชัวร์
did no one tell you that it is unsafe to raise the wrath of a god?
เลยรีบไปปิดรอยรั่วกันโดยด่วน โคตร โหดเลยเช็ดแค่ขนาดเปเล่ยังต้องกดไลค์ เฮ้ยกองหลังแม่งหลับ ชัวร์เลยรีบไป
Won't be long now.
ปิดรอยรั่วกันโดยด่วน
Fear? You don't know fear yet. Who dare face me? Won't be long now.
ฝีมืออย่างเทพอวตารอย่างหรูไม่ต้องบอกด้วยข้อแตกกันไปเลยโอ้โหยิงอย่างกับโรนัลโดอนาคตดาวซัลโวนี่สงสัยแม่งมีอองรีเฮ้ยกองหลังแม่งหลับชัวร์เลยรีบไปปิดรอยรั่วกันโดยด่วน
มือแหกสองกันไปเลย แบบนี้ไม่ไกล เป็นไอดอล
Did no one tell you that it is unsafe to raise the wrath of a god?
นี่มึงเป็นญาติกับบา ซ่าปะ เนี่ยบุกท่าเดียวเลยเชี่ยเอ้ย
I see them yonder.
Trust me. My might will shake the earth.
โอ้ยยิงไม่หยุดแบบนี้เห็น ทีต้องเพิ่มอัดฝีมืออย่างเทพไอ้นี่มึงเอาเด็กอนุบาลหรือคนพิการมาแข่งวะกูนึกว่าเกณฑ์หมู
Then you can blink. Fear? You don't know fear. Did no one tell you that it is unsafe to raise the wrath of a god? My might will shake the earth off of your insolence.
กองหน้าไอ้เขียวเลี้ยวหลบเตรียมจบสกอร์ไปรอสกัดแบบด่วนจีมานีจ๋า ไว้ใจคอพี่นี่ไม่คิดแบ่งคนอื่นยิงบ้างเหรอฮะ ฝีมืออย่างเทพอวตารอย่างหรูไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเทพทรูมาเอง ระดับกูนี่เบ็คแฮมยังไหวโรนัลโดยังเคารพเลยเรียกต่อไปหน้าไอ้แดงพังแผงหลังไอ้เขียวซะยุ่ยเป็นทิชชู่เช็ดขี้แล้วมึง
รอยรั่วกันโดยด่วน
I've got no time for your idle mind.
จังหวะนี้บอลเช็ดขาไอ้เขียวเลี้ยวหลบเตรียมจบสกอร์ไปรอ
Will
นี้โอ้
สกัดด่วนจีที่วอลพาส่งสาราสี่ด้วยครับ
ที่ที่
I'll take your advice.
เฮ้ยกองหลังแม่งหลับชัวร์เลยรีบไปปิดรอยรั่วกันโดยด่วน
Light them up. My might will shake the earth.
เฮ้ยนี่มึงเอาเด็กอนุบาลหรือคนพิการมาแข่งวะกูนึกว่าเกณฑ์หมู
This will hurt. Who dare face me?
ฝีมืออย่างเทพอวตารอย่างหรูไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเทพทรูมาเอง
สุดยอดกล้วยทอดสองถุง
I see them yonder. Illusion. This will hurt. Trust me.
เฮ้ยกองหลังแม่งหลับชัวร์เลยรีบไปปิดรอยรั่วกันโดยด่วน กองหน้าไอ้แดงพังแผงหลังไอ้เขียวสยุยเป็นทิชชู่เช็ดขี้มึง
You can blink.
เฮ้ยแผงหลังกำลังโดนแทงไปดูแม่งหน่อยดิเฮ้ยเฮ้ยแผงหลังกำลังโดนแทงไปดูแม่งหน่อยดิเฮ้ย เฮ้ยกองหลังแม่งหลับ ชัวร์เลยรีบไปปิดรอยรั่ว
Did no one tell you that it is unsafe to raise the wrath of a god?
กันโดยด่วน เฮ้ยนี่มึงเอาเด็กอนุบาลหรือคนพิการมาแข่งวะกูนึกว่าเกณฑ์หมูไปดูแม่งหน่อยดิเฮ้ยจีมานีจ๋า
กองหน้าไอ้เขียวเลี้ยวหลบเตรียมจบสกอร์ไปดูแม่งหน่อยดิเฮ้ย
กองหน้าไอ้เขียวเลี้ยว หลบเตรียมจบสกอร์ไปรอสกัดแบบด่วนจีมานีจ๋า
I'll take your advice. I'll be there quicker than you can blink.
ตั้งเต็มบาทาล่อซะมือแหกซองแตกกันไปเลย
Be afraid.
กองหน้าไอ้เขียวเลี้ยวหลบเตรียมจบสกอร์ไปรอสกัดแบบด่วนจีมันเฮ้ยกองหลังแม่งหลับชัวร์เลยรีบไปปิดรอยรั่วกันโดยด่วน ฝีมืออย่างเทพอวตารอย่างหรูไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเทพทรูมาเอง กองหน้าไอ้เขียวเลี้ยวหลบเตรียมจบสกอร์ไปรอสกัดแบบด่วนจีมณีจ๋า
Face me.
กองหน้าไอ้เขียวเลี้ยวหลบเตรียมจบสกอร์ไปรอสกัดแบบด่วนจีมณีจ๋าไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเทพทรูมาเอง
シリアルシーカー。もう、いじめないで。
Killtacular! Boom shakalaka!
พวกกูมันทีมชาติแต่พวกมึงอ่ะบอลอบต เฮ้บอกแล้วทีมเขียวอ่ะเฟี้ยวสุดๆ